นี่แหละอาหารก็คือเขาจะให้มาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอาไปปิ้งที่เตาเองไปเดี๋ยวเราไปปิ้งที่เตากัน นี่เป็นแบบนี้เลย โอเคและเซตนี้ครับเซตนี้คือสเต็กเนื้อนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเซตบาร์บีคิวซึ่งตัวเซตบาร์บีคิวเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ mix มาที่เป็นแบบตัวพวกหมูบาร์บีคิวแล้วก็เบคอนแล้วก็ไส้กรอกแบบนี้นะครับแล้วก็ในแต่ละชุดเนี่ยมันจะมีข้าวแล้วก็มีพวกเครื่องเคียงให้ เดี๋ยวเราจะลองปิ้ง เนื้อกันก่อนนะ เออเราจะเรียกย่างแล้วกัน เราจะย่าง สเต็กกันก่อนนะแบบนี้เลยนี่ดูชิ้นดิ โอ้โห วันนี้ผมก็ปิ้งสเต็กเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบตัวซอสที่เขาแบบเออเอาไว้ให้จิ้มสเต็กอะ แล้วก็จะมีตัวพริกไทย ญี่ปุ่นนะ อันนี้ซองสีเขียว แต่ว่าเราเอาอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นตัวซอสของเขาเป็น steak sauce นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ใส่ในถ้วยนี้ อืม ใช้ได้นะ เดี๋ยวลองกินดูนะ คือต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆแบบเนี้ย แล้วก็ผม ผมทำแบบ medium rare นะแบบเนี้ย แล้วก็กินกับข้าว ตักข้าวสวยร้อนๆ นี่เลย อืม ดีมากอ่ะ อร่อยจริง อืม ห้ามพลาด กดติดตาม iCamp Japan แล้วก็ มาทริป iCamp Japan กับพวกเรา